รู้สึกรู้สึกว่าเป็นเกียรติมากครับ เพราะว่าเป็นแบรนด์ที่แบบว่าอยู่กับคนไทยมานานมาก แล้วก็เป็นแบรนด์ที่แบบขึ้นชื่อมากๆ
อืม
รู้สึกดีใจมากๆที่เขาได้เลือกเราเป็นพรีเซนเตอร์เนาะแล้วก็จัดงานแบบยิ่งใหญ่มากนะครับผมแล้วก็มีช็อปเปิดใหม่ด้วยนะครับผมที่สยามด้วยรู้สึกดีใจมากแล้วก็แฟนๆให้การตอบรับแบบ
ใช่ครับ
เยอะมากอบอุ่นมากๆนะครับผมแล้วก็ช่วยกันเชียร์กันเยอะมากเลย
อืม เหมือนกันเลย
ผลิตภัณฑ์ The Face Shop นะคะเคยเคยใช้ไหมคะ
โอ้ยต้องเคยใช้แล้วฮะ
เคยใช้แน่นอนครับ โดยเฉพาะตัวที่เราเป็นพรีเซนเตอร์อยู่
ใช่ที่จริงผมจะบอกว่าครอบครัวผมมาใช้
ใช่
The Face Shop อยู่
อื
<laughs> พี่สาวสองคนใช้
ม
The Face Shop อยู่ครับผมแล้วก็ตัวที่เราถือเป็นตัวตัว ด็อกเตอร์ Melber นะครับผมเป็นตัว Vita Eleven เป็น tone tone up ครีมนะครับผมที่ช่วยที่ช่วยปรับปรับหน้าให้สว่างมากขึ้นนะครับผมแล้วก็ลบจุดรอยแดงรอยดำรอยแดงรอยดำนะครับผมและที่สำคัญก็คือคนที่แบบแพ้ง่ายหรืออะไรเนี่ยมันจะมีไม่มีความระคายระเคืองต่อหน้าเลยครับ
อืม สว่างขึ้นครับ แล้วก็ อืม ใช่ครับ แล้วก็ไม่ ไม่มีสารก่อให้เกิดความระคายเคืองต่อใบหน้า
ใช่
อย่างนู้นนี่เคยมีปัญหาเรื่องเรื่องแพ้ไหมเรื่องเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับดูแลผิวหน้าอะไรเงี้ย
จริง ๆ ไม่ ผมไม่ค่อยแพ้อะไรเท่าไรครับ แต่ก็ช่วงนี้ก็พยายามรักษา ดูแลใบหน้าให้ดีที่สุดครับ
มันตอบโจทย์การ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 ทำงานของเราไหมฮะสำหรับ
ครับ ก็ตอบโจทย์มาก ๆเลยครับโดยเฉพาะตัว
แน่นอน
ด็อกเตอร์ Belmeur นะครับ ผมใช้ ใช้ทุกคืนเลยครับ
อย่างโปรโมชั่นเขาก็เลิศใช่ไหมครับ The Face Shop
ใช่ครับ
โปรโมชั่นเยอะมากครับผม
อืมโดยเฉพาะตอนนี้ช็อปที่ช็อปที่เพิ่งเปิดใหม่นะครับ ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งร้านเลย
ไม่ฝากแล้วค่ะฝาก
ไม่พลาดเลย
The Face Shop เลยค่ะ
ครับก็ขอฝาก
ครับผม
The Face Shop ไว้ด้วยนะครับ ก็ผมกับเฮียเป็นพรีเซนเตอร์นะครับ <chuckles> อยากให้ทุกคนสนับสนุนกันเยอะ ๆ นะครับ
ครับผมก็ฝาก The Face Shop นะครับผมทุกสาขาเลยนะครับผมก็มีสาขาใหม่ที่เปิดมาตรงสยามนะครับผมเป็นเป็น standalone ที่แรกนะครับผมที่อื่นจะอยู่ในห้างหมดเลย แปดสิบ กว่าสาขานี้ก็เป็นสาขาที่ แปดสิบเอ็ด ก็ฝากด้วยนะครับมีผลิตภัณฑ์มากมายนะครับผมเป็นผลิตภัณฑ์จาก Natural นะครับผมเป็นแบบธรรมชาติด้วยแล้วก็มีพวก clean beauty เยอะมากมายให้ลองใช้นะครับผม
อืม
ใช่แล้วก็ที่สำคัญอย่างที่หนูบอกนะฮะฝาก ด็อกเตอร์ Melber ด้วยนะครับผมอยากให้ลองได้ใช้กัน
ขอบคุณครับ
อ่ะสดๆร้อนๆเลย